สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปานีงอกงามนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไอริชค่ะ อ่า ของเราได้เข้าโครงการสร้างสุขในองค์กรกับ อ่า หน่วยงานสสสนะคะ อ่า เข้าโครงการนี้โดยการแนะนำของ อ่า ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะเข้าเรายังไม่รู้ปัญหาภายในของเรานะว่าขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอได้เข้าแล้วถึงได้รู้ว่า อ่า เราไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเวลาไปเที่ยวไปรีแลกซ์ร่างกายด้วยกันนะคะ จึงจัดทางกลุ่มก็เลยมีประชุมกัน แล้วก็จัดโครงการปีละหนึ่งครั้งไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ ปีหกสองเราได้ไปเที่ยวที่กระบี่นะคะ ไปเที่ยว อ่า ทะเลว่ายน้ำพาสมาชิกไป พักผ่อนรีแลกซ์ร่างกายค่ะ อ่า พอ อ่า คือโครงการนี้เราจะจัดทุกปีนะคะ จัดทุกปีโดย อ่า เอาเงินผลกำไรจาก อ่า ยอดขายของเรามาเป็นพากลุ่มไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ อ่า โครงการ อ่า Happy Soul เนาะ ก็คือ Society เนาะ <laughs> คือ อ่า สร้างสุขในสังคมรอบข้างก็ของเราก็จะมี อ่า ไปทำความสะอาดวัดโดยจิตอาสานะคะ ทางกลุ่มจะช่วยกัน อ่า ไปเป็นจิตอาสาทำความสะอาดวัด อันนี้จากความสมัครใจนะคะ แล้วก็มีการไปบริจาคของที่วัดที่โรงเรียนนะคะ เลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก อันนี้ก็จากผลยอดขายกำไรของเรานะคะ ก็อันนี้คือทางกลุ่มก็ อ่า เห็นพ้องต้องกันคือทำนะคะ เราทำจิตอาสาด้วยกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ อ่า โครงการใน อ่า ลดเหล้าเข้าพรรษาเราก็มีนะคะ ก็หนึ่งพรรษาที่ผ่านมาน้องๆก็ อ่า เลิกเหล้าเลิกทานเหล้าได้หลายคนนะคะ คือจากโครงการนี้เป็นผลดีมากเลยกับเรานะคะ อ่า น้องๆก็มีเงินเก็บมากขึ้น แล้วก็มีโครงการ อ่า ออม คนในกลุ่มเราสมาชิกในกลุ่มเราน่ะจะไม่ค่อยมีเงินเก็บนะคะไม่มีเงินออมก็จะของทางกลุ่มก็จะมีการ มีมีมีการออมของของแต่ละ สมาชิกแต่ละคนนะคะก็จะเป็นออมเดือนละ หนึ่งพัน นะคะอันนี้จากความสมัครใจนะคะทางสมาชิกทุกคนน่ะ มีเงินออมทุกคน หนึ่งถึงห้า เขาจะโอนมาออมโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องตามนะคะก็คือสร้างวินัยในการออมให้ให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่น่าพอใจเหมือนกันค่ะผลผลออกมาดีมากเลยเพราะว่าน้องๆอ่ะมีเงินออมแล้วก็ใครที่มี ปัญหาด้านการเงินก็คือเงินหมุนไม่ทันก็จะมี เงินออมเนี่ยให้ให้สมาชิกได้กู้ยืมในดอกเบี้ยที่ต่ำนะคะแล้วก็ อีกโครงการหนึ่งของเราก็เป็นโครงการลดน้ำหนักก็ กลุ่มเราสมาชิกเราอ่ะมีน้ำหนักที่ เกิน <laughs> รูปร่างที่ที่ที่เกิน เกินความจำเป็นนะ <laughs> ก็ก็จะประมาณว่า ก็เข้าโครงการนี้ก็ก็ได้ผลหลายคนนะคะก็อย่างอย่าง เรามีโครงการที่ว่าลดน้ำหนักแข่งกันใครลดน้ำหนักได้ ได้ได้มากสุดก็จะมีรางวัลให้เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มนะคะแล้วก็ คือเป็นที่น่าพอใจทุกคนเข้าร่วมแล้วก็ลดน้อยลดมากขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละท่านแต่ส่วนมากจะได้ผลทุกคนนะคะอย่างพี่คนนึงจากรูปร่างที่อ้วนมากก็กลายเป็นผอมเลยก็ไม่ได้ผอมคือรูปร่างกำลังดีสวยค่ะก็คืออันนี้ก็เป็นผลดีมากเลยอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะที่ แนะนำโครงการดีๆให้กับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไอริชนะคะแล้วก็ เป็นที่ขอบคุณมากๆก็คือสสสสนะคะขอบคุณมากๆค่ะ